สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Wasan พบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคสองนะครับเนื้อเรื่องก็กำลังจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆบางคนหาคลิปตอนต่อไปไม่เจอนะครับเพราะว่าท่านไม่ได้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกคนนะครับที่ช่วยสนับสนุนช่อง My Wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆจนถึงภาคสี่นะครับลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันเลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับเมื่อเสียงระฆังยามบ่ายดังขึ้นการแข่งขันรอบแบบแพ้คัดออกของการประเมินน้องใหม่รอบสามสิบสองทีมสุดท้ายเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อเทียบกับช่วงเช้าจำนวนนักเรียนที่เข้าการแข่งขันลดลงครึ่งหนึ่งเมื่อพวกเขาจับฉลากอีกครั้งนักเรียนจะมุ่งหน้าไปยังพื้นที่ที่กำหนดทันทีเพื่อเริ่มการแข่งขันตามลำดับ เค้าโครงของพื้นที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากการแข่งขันนี้จัดขึ้นในวันเดียว กับการแข่งขันครั้งก่อนอย่างไรก็ตามมีเพียงสิบหกสนามเท่านั้นที่ใช้สำหรับการแข่งขัน มีเวทีสูงที่สร้างขึ้นทางตอนเหนือของพื้นที่ประเมินเวทีนี้สูงจากพื้น ยี่สิบ เมตรและรองรับด้วยเสาโลหะหกต้นจากพื้นดินมันเป็นไปไม่ได้ที่จะเห็นจำนวนคนบนเวทีอย่างไรก็ตามมีตัวเลขที่คลุมเครืออยู่ที่นั่นราวกับว่ามีคนกำลังดูการแข่งขันของพวกเขาในทางกลับกันระยะทาง ยี่สิบ เมตรจากพื้นดินก็เพียงพอที่จะมองเห็นสนามการประเมินทั้งหมดทำให้คนที่อยู่ที่นั่นเห็นการแข่งขันทุกนัดได้อย่างชัดเจน หัวอยู่เฮ้าและหวังตงไม่ได้มาสายในครั้งนี้แต่พวกเขามาที่สนามการประเมินก่อนเวลาเพื่อจับฉลากทำให้เซลเซลถอนหายใจด้วยความโล่งอก คราวนี้พวกเขาได้รับมอบหมายให้ไปยังสนามที่แปดเมื่อพวกเขามาถึงสนามประลองอีกทีมที่ได้รับมอบหมายให้ไปยังสนามที่แปดก็มาถึงแล้ว ด้วยความประหลาดใจของหัวยูเฮ้าผู้ต่อสู้ของพวกเขาล้วนเป็นเด็กผู้หญิงนอกจากนี้พวกเขายังเป็นหญิงสาวที่สวยงามมาก ทางด้านเวทีของผู้ชมอาจารย์โจยี่ยืนอยู่บนเวทีอย่างเงียบๆเพื่อสำรวจการแข่งขันที่กำลังจะเริ่มขึ้นห้องที่หนึ่งเป็นห้องที่มีทีมชนะมากที่สุดในบรรดาสิบห้องในระหว่างการแข่งขันรอบที่ผ่านมาแต่นักเรียนที่แข็งแกร่งเพียงไม่กี่คนได้เริ่มเปิดเผยศักยภาพและความแข็งแกร่งที่แท้จริงของพวกเขาเมื่อการแข่งขันรอบแพ้คัดออกเริ่มต้นขึ้นมาถึงตอนนี้ห้องที่หนึ่งยังเหลืออยู่ห้าทีมแม้ว่าจำนวนของพวกเขาจะมากกว่าห้องอื่นๆแต่การครอบงำของพวกเขาก็ไม่ชัดเจนอีกต่อไป รอบสามสิบสองทีมมีความสำคัญอย่างยิ่ง อาจารย์โจยี่ท่านกำลังมองหาทีมของท่านอยู่ใช่ไหมข้าเพิ่งดูตารางและบังเอิญทีมที่ท่านเลือกก็บังเอิญไปเจอกับทีมที่ได้รับการฝึกฝนจากห้องเรียนของข้าพวกเขาอยู่ที่นั่นที่เวทีแปดท่านคิดว่าใครจะชนะ อาจารย์หญิงอายุสามสิบคนหนึ่งเดินมาหาโจยี่และพูดด้วยน้ำเสียงขบขัน อาจารย์โจยี่เหลตาทันที มู่จิน เจ้าคิดว่าศิษย์ของเจ้าจะชนะแน่หรือ แม้ว่ามู่จินจะอายุยังน้อย แต่รูปลักษณ์ของเธอสามารถอธิบายได้ว่า โดยใช้คำว่าเด็กและน่ารัก เธอยิ้มส่ายหัวและพูดว่า ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้แน่นอน อย่างไรก็ตามข้าได้ยินมาว่าช่วงนี้ ไม่มีพรสวรรค์ที่โดดเด่นเป็นพิเศษจากห้องเรียนของท่านเลย และไม่มีนักเรียนคนใดที่อยู่เหนืออันดับสามสิบเลยใช่ไหม น่าเสียดายจริงๆ การจ้องมองของอาจารย์โจยี่เปลี่ยนเป็นเย็นชาเธอพูดขึ้นว่า เจ้าพยายามยั่วยุข้าหรือเปล่า สีหน้ายิ้มแย้มของมู่จินหายไปในทันที แล้วถ้าข้าทำล่ะ ห้องที่หนึ่งของท่านมีผลลัพธ์ที่ดีหรือไม่ ข้าต้องการดูว่ามีนักเรียนกี่คนที่ท่านสอนสามารถเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายได้ เมื่อข้าเห็นว่าทีมที่ได้รับการคัดเลือกของข้าถูกจับคู่กับทีมของท่าน ข้ารู้สึกมีความสุขมาก นับตั้งแต่ที่ท่านไล่ศิษย์ของข้าออกไป แม้ว่าข้าจะขอร้องท่านอย่างขมขื่นว่าอย่าทำ นี่เป็นครั้งแรกที่ข้ารู้สึกว่าข้ามีความสุขขนาดนี้ ข้าได้ยินมาว่าท่านอยากได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นอาจารย์ระดับสูงใช่ไหม แต่ในครั้งนี้ท่านอาจโชคไม่ดี อย่างไรก็ตามอาจารย์โจยี่ไม่ได้ใส่ใจกับรูปลักษณ์ที่ยั่วยุของโมจิน เธอจ้องมองลงไปที่สนามประลองเบื้องล่าง และจับจ้องไปที่เวทีที่แปดที่ทีมของหัวอยู่ห้าวอยู่ จากนั้นเธอก็พูดอย่างเฉยเมยว่า เจ้าอยากจะเดิมพันกับข้าหรือไม่ เป้าหมายของมู่จินคือการทำให้อาจารย์โจยี่โกรธและทำให้อับอายขายหน้าดังนั้น เธอจึงไม่ลังเลที่จะตอบหลังจากได้ยินคำพูดของอาจารย์โจยี่ เดิมพันอะไร ท่านจะเดิมพันอะไรกับข้า ในที่สุด อาจารย์โจยี่ก็เลิกเพิกเฉยต่อเธอ เธอหันกลับมาและพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า กระดูกวิญญาณหนึ่งชิ้น เจ้ากล้าเดิมพันกับข้าไหม หลังจากได้ยินคำว่ากระดูกวิญญาณ ดวงตาของมู่จินก็หดลงทันที วงแหวนวิญญาณเป็นของล้ำค่าอย่างยิ่งสำหรับวิญญาจารย์ เนื่องจากวิญญาจารย์ต้องการวงแหวนวิญญาณเพื่อที่จะสามารถพัฒนาระดับพลังวิญญาณได้ อย่างไรก็ตามกระดูกวิญญาณมีค่ามากกว่าวงแหวนวิญญาณร้อยเท่า วิญญาจารย์ทุกคนสามารถหลอมรวมกับกระดูกวิญญาณหกชิ้น ซึ่งได้แก่กระดูกวิญญาณส่วนหัว กระดูกวิญญาณส่วนลำตัว และกระดูกวิญญาณแขนขาทั้งสี่ วงแหวนวิญญาณทุกวงสามารถมอบทักษะหนึ่งให้กับวิญญาจารย์ได้ในขณะที่วงแหวนวิญญาณแสนปี สามารถให้สองทักษะได้ กล่าวอีกนัยหนึ่งวิญญาจารย์ธรรมดาที่สามารถฝึกฝนไปยังระดับราชทินานามพรหมยุทธ์ที่มีวงแหวนวิญญาณเก้าวงก็จะมีทักษะเก้าอย่างในทางกลับกันกระดูกวิญญาณเป็นเรื่องราวที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง กระดูกวิญญาณทุกชิ้นจะมอบทักษะอื่นๆให้กับวิญญาจารย์และจะเพิ่มความแข็งแกร่งในส่วนของร่างกายอย่างมาก วงแหวนวิญญาณเป็นสิ่งของที่สัตว์วิญญาณจะสร้างขึ้นอย่างแน่นอน แต่นั่นไม่ใช่กรณีของกระดูกวิญญาณ สัตว์วิญญาณที่มีอายุหนึ่งแสนปีเท่านั้นที่จะผลิตกระดูกวิญญาณได้ ในทางกลับกันสัตว์วิญญาณที่ต่ำกว่าระดับแสนปีจะมีโอกาสเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในการผลิตกระดูกวิญญาณ การปรากฏตัวของกระดูกวิญญาณใดๆจะทำให้เกิดการแย่งชิงในหมู่วิญญาจารย์อย่างแน่นอนมีคำกล่าวในโลกของวิญญาจารย์ว่าหากใครต้องการเป็นวิญญาจารย์ที่โดดเด่นเขาจะต้องฝึกฝนให้หนักและเพิ่มพลังวิญญาณของเขาในขณะที่ได้รับวงแหวนวิญญาณที่ดีที่สุดอย่างไรก็ตามหากใครต้องการที่จะเป็นวิญญาจารย์ระดับสูงสุดและกลายเป็นวิญญาจารย์ที่แท้จริงในทวีปโต้หลัวเขาจะต้องมีกระดูกวิญญาณนอกจากนี้วิญญาจารย์จะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นถ้าเขามีกระดูกวิญญาณมากขึ้นจากมุมมองอื่นกระดูกวิญญาณอาจมีผลเช่นเดียวกับยาน้ำลึกลับเนื่องจากการหลอมรวมของกระดูกวิญญาณจะช่วยเพิ่มพลังวิญญาณของผู้เป็นวิญญาจารย์ได้ในระดับหนึ่งในขณะนี้ข้อเสนอของอาจารย์โจยี่เกี่ยวกับกระดูกวิญญาณในการเดิมพันกับมู่จินมู่จินจะไม่ประหลาดใจได้อย่างไรเธอไม่เข้าใจว่าความมั่นใจของอาจารย์โจยี่มาจากไหนร่องรอยของการดูถูกปรากฏขึ้นที่มุมปากของอาจารย์โจยี่ ถอยไปห่างๆจากข้าถ้าเจ้ากลัวข้าไม่อยากได้กลิ่นน้ำหอมของเจ้ามันน่าสะอิดสะเอียนแสงที่รุนแรงฉายผ่านดวงตาของมู่จินเธอกล่าวขึ้นว่าดีข้าจะเดิมพันกับท่านท่านพยายามทำให้ข้ากลัวโดยใช้คำพูดเปล่าๆหรือเปล่าถ้าข้าแพ้ข้าจะให้กระดูกวิญญาณแต่ถ้าท่านแพ้ข้าต้องการให้ฟ่านหยูทำอาวุธวิญญาณการต่อสู้ระยะใกล้ให้ข้า อาจารย์โจยี่ตอบอย่างเย็นชาว่าข้าเป็นคนที่เดิมพันกับเจ้าไม่ใช่เขาถ้าข้าแพ้ข้าจะให้กระดูกวิญญาณแก่เจ้ามู่จินพูดว่าข้าไม่ต้องการกระดูกวิญญาณของท่านข้าต้องการให้ฟ่านหยูทำอาวุธวิญญาณการต่อสู้ระยะใกล้ให้ข้า ได้เลยข้ายอมรับข้อเสนอในนามของอาจารย์โจยี่มีเสียงทุ้มดังออกมาร่างสูงมาถึงฝั่งของอาจารย์โจยี่แล้วเขาคือฟ่านหยูของคณะวิศวกรรมวิญญาณที่อาจารย์โจยี่เคยพาหัวยูเห้าไปพบ เมื่อเธอเห็นฟ่านหยูปรากฏตัวการแสดงออกของมู่จินก็เปลี่ยนไปในทันทีอารมณ์ที่เย่อหยิ่งและยั่วยุก่อนหน้านี้ของเธอหายไปอย่างสมบูรณ์และใบหน้าของเธอค่อนข้างซีดเธอก้าวถอยหลังเล็กน้อยและมองไปที่ฟ่านหยูด้วยดวงตาสีแดงเล็กน้อยเธอพูดขึ้นว่าเจ้ากำลังร่วมมือกับเธอเพื่อกลั่นแกล้งข้าการแสดงออกของฟ่านหยูยังคงสงบแต่เขาขมวดคิ้วเล็กน้อยและพูดว่าเจ้าเป็นคนที่สร้างปัญหาให้กับคนอื่นอย่างไม่หยุดยั้งหากเจ้าต้องการที่จะเดิมพันก็มาถ้าเจ้าไม่ต้องการก็อย่ารบกวนอาจารย์โจยี่สำหรับความสัมพันธ์ของเราเราเป็นแค่เพื่อนร่วมงานเท่านั้นไม่มีอะไรอื่น ข้าจะเดิมพันทำไมข้าจะไม่เดิมพันกับเธอล่ะแม้ว่าข้าจะแพ้เธอแต่ก็ไม่ได้หมายความว่านักเรียนของข้าจะแพ้เธอมู่จินหันกลับมาจับราวบันไดไว้แน่นด้วยมือของเธอในขณะเดียวกันดวงตาที่ฉีกขาดแล้วของเธอก็หันไปทางสนามประลองภายในพื้นที่ประเมิน ทีมของหัวยูเฮาไม่ทราบว่ามีภาพเช่นนี้เกิดขึ้นบนเวทีผู้ชมขณะนี้พวกเขามุ่งความสนใจไปที่ฝ่ายตรงข้ามอย่างสมบูรณ์ หญิงสาวทั้งสามตรงหน้าพวกเขาสวยงามมากพวกเขาสวมเครื่องแบบนักเรียนเช่นเดียวกับหัวยูเฮาหญิงสาวที่ยืนอยู่ด้านหน้าที่สุดค่อนข้างสูงเธอสูงกว่าหัวยูเฮาและหวังตงเล็กน้อยเธอมีผมสีทองสั้นและดูว่องไวมากดวงตาสีฟ้าขนาดใหญ่ของเธอมีขนตายาวอยู่เหนือพวกเขา หญิงสาวที่อยู่ด้านหลังและด้านซ้ายของเธอนั้นมีผมสีแดงเพลิงในขณะที่ดวงตาของเธอเป็นสีแดงที่ไม่ค่อยเห็นเมื่อมองแวบหนึ่งเธอดูน่ากลัวแต่ถ้าสังเกตอย่างละเอียดจะสังเกตเห็นว่าใบหน้าของเธอนั้นสวยงามมากผิวของเธอเป็นสีขาวราวกับหยกแต่การจ้องมองในดวงตาของเธอนั้นเย็นชาเทียบได้กับอาจารย์โจยี่ในทางกลับกันหญิงสาวทางด้านขวาตัดกันอย่างรุนแรงกับหญิงสาวทางด้านซ้ายผมสีเขียวพาดบ่าในขณะที่ดวงตาสีเขียวเข้มของเธอเต็มไปด้วยความอบอุ่นความรู้สึกละเอียดอ่อนที่เธอปล่อยออกมาทำให้คนคนหนึ่งรู้สึกถึงความต้องการที่จะอ่อนโยนต่อเธอโดยไม่รู้ตัว ผู้ดำเนินการประกาศว่า ทั้งสองฝ่ายเข้าสู่สนามและแนะนำตัวเองได้ ทั้งหกคนจากทั้งสองทีมเข้าสู่สนามกว้างพร้อมกันและยืนเคียงข้างกันทีมสามคนของหัวยูเฮายังคงรักษารูปแบบดั้งเดิมไว้โดยมีหวังตงยืนอยู่ข้างหน้าเซียวเซียวอยู่ตรงกลางและหัวยูเฮาอยู่ที่ด้านหลังอย่างไรก็ตามทั้งสามสาวเปลี่ยนรูปแบบของพวกเขาเล็กน้อยเด็กสาวผมสีทองที่เดิมเคยอยู่ด้านหน้าตอนนี้ย้ายไปอยู่ด้านหลังในขณะที่เด็กผู้หญิงอีกสองคนพร้อมกันที่จะปกป้องเธอเด็กสาวผมแดงประกาศอย่างเย่อหยิ่งว่าห้องที่เก้าอูเฟิงวิญญาจารย์ประเภทโจมตีระดับยี่สิบห้าเด็กสาวผมเขียวเหลือบมองเธอด้วยสายตาตำหนิราวกับว่าเธอกำลังตำหนิว่าเธอหยิ่งเกินไปเธอได้ประกาศอันดับพลังวิญญาณของเธอเองด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามเธอไม่ได้เปลี่ยนรูปแบบของการแนะนำตัวความแตกต่างระหว่างเสียงที่นุ่มนวลของเธอกับเสียงอันเย่อหยิ่งของอูเฟิงนั้นยอดเยี่ยมพอๆกับความแตกต่างระหว่างรูปลักษณ์ภายนอกของพวกเขาห้องที่เก้าหนานเหมินยุ่นเอ๋อวิญญาจารย์ประเภทว่องไวระดับที่ยี่สิบสี่จากนั้นเสียงโมโนโทนก็ดังขึ้นจากด้านหลังห้องที่เก้านิ่งเทียนวิญญาจารย์ประเภทสนับสนุนระดับสามสิบเอ็ด เมื่อคำพูดของเธอออกจากปากทีมของหัวยูเฮาก็ตกตะลึงทันทีอันดับที่สามสิบเอ็ดอัคราจารย์วิญญาณงั้นเหรอพวกเขาไม่เคยคิดเลยว่าจะได้พบกับหนึ่งในสามของอัคราจารย์วิญญาณในรอบนี้นอกจากนี้เธอยังเป็นวิญญาจารย์ประเภทสนับสนุนอีกด้วย เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าความเร็วในการฝึกฝนของวิญญาจารย์เครื่องมือโดยทั่วไปนั้นช้ากว่าของวิญญาจารย์การต่อสู้อย่างไรก็ตามผู้ต่อสู้ของพวกเขาสามารถไปถึงอันดับที่สามสิบเอ็ดและได้รับวงแหวนวิญญาณสามวงเมื่ออายุเพียงสิบสองปีนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความสามารถอีกต่อไปแม้ว่าพวกเขาจะประหลาดใจแต่ทีมของหัวยูเฮาก็ไม่ลืมที่จะแนะนำตัวเองเนื่องจากคู่ต่อสู้ของพวกเขาเริ่มต้นการแนะนำของวิญญาจารย์ประเภทจู่โจมพวกเขาก็ทำเช่นนั้นเช่นกันห้องที่หนึ่งหวังตงวิญญาจารย์ประเภทโจมตีระดับยี่สิบสี่ ห้องที่หนึ่งเซียวเซียววิญญาจารย์ประเภทควบคุมระดับยี่สิบสี่หัวยูเฮาเป็นคนสุดท้ายที่แนะนำตัวห้องที่หนึ่งหัวยูเฮาวิญญาจารย์ประเภทควบคุมระดับสิบเจ็ด หลังจากได้ยินระดับที่สิบเจ็ดอูเฟิงก็โค้งริมฝีปากของเธอในลักษณะที่ชัดเจนเผยให้เห็นใบหน้าที่ดูถูกของเธอ หวังตงหลีตาเล็กน้อยและจับจ้องไปที่ร่างของอูเฟิงเขาไม่รู้ว่าทำไมแต่เขารู้สึกราวกับว่าไฟถูกจุดขึ้นในใจของเขาเมื่อเขามองไปที่การจ้องมองที่ดูถูกเหยียดหยามของอูเฟิง อูเฟิงยังรู้สึกได้ถึงการจ้องมองของเขาสายตาของพวกเขาพบกันและอูเฟิงก็ส่งเสียงอย่างเย็นชากลิ่นของดินปืนได้ปรากฏขึ้นระหว่างทั้งสองฝ่ายแล้วแม้ว่าการแข่งขันจะยังไม่เริ่มต้นขึ้นก็ตามหัวอยู่ห้าวตบไหล่ของหวังตงทำให้เขาหันกลับไปมองการจ้องมองของพวกเขาพบกันและแม้ว่าจะไม่มีการพูดอะไรแต่ทั้งคู่ก็รู้ว่าอีกฝ่ายกำลังคิดอะไรอยู่ในขณะนี้ผู้ดำเนินรายการตะโกนดังลั่นว่าเริ่มการประลองได้เท้าของหวังตงแตะพื้นทำให้เขาพุ่งออกไปปีกสีทองที่แผ่วพราวคู่ของเขาก็ถูกปลดปล่อยออกมาในขณะที่เขาพุ่งไปข้างหน้าไม่ว่าพวกเขาจะมั่นใจแค่ไหนพวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะกระพริบตาและแอบชื่นชมความงามของปีกคู่งามของเทพธิดาผีเสื้อเปล่งประกายของเขาในขณะที่พวกเขาจ้องมองมัน ในเวลาเดียวกันอูเฟิงก็ส่งเสียงร้องเบาๆทำให้ร่างกายที่บอบบางของเธอผุดขึ้นในทันทีคลื่นความร้อนที่รุนแรงก็พุ่งออกมาจากร่างกายของเธอทำให้มีเสียงร้องเบาๆของมังกรดังออกมาร่างกายที่บอบบางของอูเฟิงก็กลายเป็นเรียวยาวขึ้นในทันทีเมื่อเธอกระโดดขึ้นไปในอากาศการปรากฏตัวของเธอก็กลายเป็นของเด็กผู้หญิงอายุสิบหกหรือสิบเจ็ดปีที่โตเต็มที่อย่างไม่คาดคิดร่างเพรียวของเธอฉีกเครื่องแบบของเธอโดยตรงเผยให้เห็นเสื้อผ้าที่ทะมัดทะแมงอยู่ข้างใต้ เห็นได้ชัดว่าเธอได้เตรียมการไว้แล้วเธอสวมชุดหนังที่ยืดหยุ่นมากด้านในเผยให้เห็นต้นขาที่ใหญ่และบอบบางของเธอยิ่งไปกว่านั้นชุดหนังของเธอก็เหมือนกับชุดจัมป์สูทที่มีขนาดเล็กลงเมื่อมันสูงขึ้นไปเรื่อยๆห่อหุ้มหน้าอกอันอ่อนนุ่มของเธอที่อวบอิ่มหลังจากที่เธอปลดปล่อยวิญญาณยุทธแห่งการต่อสู้ความมันวาวสีแดงอ่อนกระเพื่อมผ่านผิวหนังของเธอชุดเกล็ดมังกรที่สวยงามเริ่มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเธอและแผ่ลงไปตามแขนของเธอจนกระทั่งถึงแขนซ้ายของเธอเมื่อวิญญาณยุทธการต่อสู้ของอูเฟิงซึ่งมีลักษณะรุนแรงเหมือนกับการครอบครองวิญญาณยุทธมังกรสายฟ้าสีน้ำเงินของเปยเปยแต่มันก็อ่อนแอกว่ามากอย่างไรก็ตามนั่นเป็นเพียงแค่ญาติกันเท่านั้นออร่าอันทรงพลังของวิญญาณยุทธนักสู้ระดับสูงพุ่งออกไปด้านนอกทำให้วงแหวนวิญญาณสีเหลืองสองวงลอยขึ้นจากเท้าของเธอในทันที รูปร่างของอูเฟิงดูเรียวบางและสวยแต่เธอให้ความรู้สึกที่ทำให้ดูเหมือนว่าเธอเต็มไปด้วยแรงระเบิดร่างของเธอสั่นไหวและเธอก็ปรากฏตัวต่อหน้าหวังตงทันทีจากนั้นแขนซ้ายของเธอก็กวาดไปด้านข้างเพื่อพยายามฟาดไปที่ร่างของหวังตง เมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีแบบกดขี่ของเธอหวังตงไม่ได้ตอบโต้ด้วยทักษะวิญญาณร่างกายของเขาหันไปครึ่งทางกลางอากาศในขณะที่ขาขวาของเขาพุ่งออกมาราวกับสายฟ้าชนกับแขนซ้ายของอูเฟิงเสียงอูอี้ดังออกมาและร่างของหวังตงก็กระเด็นไปข้างหลังห้าเมตรในทางกลับกันอูเฟิงกลับลงไปที่พื้นเห็นได้ชัดว่าหวังตงเป็นคนที่ต้องสูญเสียระหว่างการเผชิญหน้ากันครั้งแรกแม้ว่าทั้งคู่จะเป็นวิญญาจารย์ประเภทโจมตีแต่พวกเขาก็มีจุดแข็งที่แตกต่างกันในแง่ของความแข็งแกร่งทางกายภาพเทพธิดาผีเสื้อเปล่งประกายไม่สามารถใช้ประโยชน์ใดๆจากมังกรแดงได้ในช่วงเวลาที่แน่นอนนั้นเหมือนยุนเอ๋อก็ได้เคลื่อนไหวแล้วในทันทีที่เธอเคลื่อนไหว ร่างกายของเธอก็เบาราวกับขนนกราวกับว่าเธอไม่ได้รับผลกระทบจากแรงโน้มถ่วงอย่างไรก็ตามความเร็วของเธอเกินกว่าหวังตงและอูเฟิงที่กำลังต่อสู้อย่างมากด้วยแสงวาบเธอข้ามไปหลายสิบเมตรและมาถึงหน้าเซียวเซียว ปีกสีเขียวเข้มคู่หนึ่งปรากฏขึ้นบนหลังของหนานเหมินยุนเอ๋อแต่จะมองเห็นได้หลังจากที่เธอมาเข้าใกล้เท่านั้นปีกของเธอไม่ใหญ่นักและพวกมันก็ไม่ได้แผ่วพราวเหมือนกับเทพธิดาผีเสื้อที่เปล่งประกายของหวังตงอย่างไรก็ตามมันทำให้ความเร็วของหนานเหมินยุนเอ๋อรวดเร็วอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ในเวลาเดียวกันมือของเธอเปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้มทำให้คล้ายกับรูปปั้นโยกขณะที่เธอฟาดใส่เซียวเซียวในขณะเดียวกันนิ่งเทียนที่อยู่ห่างไกลออกไปก็ยื่นมือขวาของเธอออกมาพร้อมกับตะโกนด้วยเสียงที่ชัดเจนว่าหอแก้วเจ็ดสมบัติล้ำค่าจากนั้นเธอก็หมุนไปรอบๆอย่างรวดเร็วทำให้มีแสงเจ็ดสีพร่างพราวออกมาจากร่างกายของเธอทันทีสิ่งนี้ทำให้เกิดหอแก้วเจ็ดสีที่มีความสูงหนึ่งฟุตปรากฏขึ้นที่กลางฝ่ามือขวาของเธอซึ่งแสงสีเจ็ดสีได้รวมตัวกันหอแก้วนี้มีแสงสีมากล้นทำให้ดูเหมือนว่าอัญมณีจำนวนนับไม่ถ้วนฝังอยู่ในนั้นเมื่อปรากฏแล้วก็ดึงดูดความสนใจของทุกคนที่ยืนอยู่บนเวทีสูง วงแหวนวิญญาณสามวงของนิ่งเทียนซึ่งประกอบด้วยวงแหวนสีเหลืองสองวงและวงแหวนสีม่วงหนึ่งวงเกิดขึ้นจากฝ่ามือของเธอวนรอบหอแก้วเจ็ดชั้นในลักษณะที่เป็นจังหวะ บนเวทีของผู้ชมมู่จินหันไปหาอาจารย์โจยี่และฟ่านหยูในเวลาที่เธอเห็นความประหลาดใจในดวงตาของพวกเขาอาจารย์โจยี่อดไม่ได้ที่จะร้องออกมาว่า หอแก้วเจ็ดสมบัติของตระกูลหอแก้วเก้าสมบัติหากเทพธิดาผีเสื้อที่เปล่งประกายของหวังตงเป็นจุดสูงสุดของความงามของวิญญาณยุทธสัตว์ร้ายหอแก้วที่ปรากฏในฝ่ามือของนิ่งเทียนถือได้ว่าเป็นจุดสูงสุดของความสง่างามสำหรับเครื่องมือวิญญาณเสียงที่ชัดเจนของนิ่งเทียนดังขึ้นทันทีที่หอแก้วปรากฏขึ้นข้าเรียกหาสมบัติชิ้นแรกในเจ็ดประการเพิ่มความเร็ววงแหวนวิญญาณดวงแรกของเธอสว่างขึ้นเมื่อเธอกล่าวจบแสงสีเหลืองที่ส่องสว่างทำให้หอแก้วสวยงามยิ่งขึ้นหลังจากนั้นแสงที่ส่องประกายระยิบระยับสองดวงพุ่งออกมาจากหอแก้วและตกลงบนร่างของอูเฟิงและหนานเหมินยุนเอ๋อ หัวอยู่เฮ้าได้เปิดใช้งานการตรวจจับจิตวิญญาณของเขาเมื่อเริ่มการแข่งขันแต่เขาค้นพบว่าด้วยความประหลาดใจของเขาเขาไม่สามารถรับรู้การไหลเวียนของพลังวิญญาณของนิ่งเทียนได้โดยไม่คาดคิดหรือทักษะวิญญาณที่เธอปล่อยออกมาหอแก้วที่น่าตื่นตาของนิ่งเทียนดูเหมือนจะเปล่งคลื่นพลังวิญญาณลึกลับออกมาซึ่งปกป้องกลิ่นอายของเธอไม่ให้รั่วไหลออกไป นอกจากนี้ยังสามารถปิดกั้นการตรวจจับจิตวิญญาณของหัวยูเฮาได้เครื่องมือวิญญาณนี้คืออะไรมันแข็งแกร่งขนาดนี้จริงเหรอภาพที่ตามมาทำให้ทีมของหัวยูเฮาตกใจมากขึ้นสถานการณ์ของหวังตงและเซียวเซียวเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันเมื่อแสงทั้งสองส่องลงบนร่างของอูเฟิงและหนานเหมินยุนเอ๋อความเร็วของฝ่ามือของหนานเหมินยุนเอ๋อเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันเมื่อพวกเขาเหวี่ยงเข้าหาเซียวเซียวมากจนแม้แต่ภาพที่ต่อเนื่องก็เกิดขึ้นกลางอากาศถ้าหัวอยู่เฮ้าไม่มีการตรวจจับจิตวิญญาณของเขาเซียวเซียวอาจจะต้องสูญเสียครั้งใหญ่จากการปะทะกันนี้ทันทีที่รังสีของแสงตกลงบนร่างของหนานเหมินยุนเอ๋อ การตรวจจับจิตวิญญาณของหัวยูเฮาได้เตือนเซียวเซียวในเวลาเดียวกันหัวยูเฮาที่อยู่ข้างหลังของเธอก็คว้าเสื้อด้านหลังของเธอและดึงเธอออกจากทางอันตราย อย่างไรก็ตามเธอทำได้เพียงหลบฝ่ามือของนานเหมินยุนเอ๋อแม้จะเป็นเช่นนี้ก็ตาม ในขณะเดียวกันเซียวเซียวได้เปิดใช้งานหม้อสะกดวิญญาณสามชีวิตของเธอทำให้มันพุ่งลงมาจากท้องฟ้าพร้อมกับแสงสีดำเมื่อมันตกลงมามันก็ทำให้เกิดเสียงดังขึ้นอย่างรุนแรงวงแหวนวิญญาณดวงแรกของเซียวเซียวสว่างขึ้นเมื่อทักษะหม้อสะเทือนฟ้าดินของเธอเปิดใช้งานตั้งแต่เริ่มการแข่งขันรอบที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้นานเหมินยุนเอ๋อถือได้ว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่เร็วที่สุดที่พวกเขาพบนี่เป็นเรื่องจริงยิ่งกว่านั้นเนื่องจากเธอได้รับการส่งเสริมจากหอแก้วของนิ่งเทียนปัจจุบันความเร็วของเธอเกินระดับของวิญญาจารย์สองวงแหวนวิญญาณอย่างสมบูรณ์แม้แต่อัครจารย์วิญญาณประเภทความว่องไวก็อาจไม่สามารถทำความเร็วได้ดีแบบนี้ ในทางกลับกันการตรวจจับจิตวิญญาณของหัวยูเฮามีความสำคัญมากยิ่งขึ้นในสถานการณ์การต่อสู้โดยตรงเช่นนี้หลังจากเธอโจมตีพลาดนั้นเหมือนยุนเอ๋อก็พุ่งไปข้างหน้าทันทีจากมุมมองของเธอเธอมั่นใจว่าเธอสามารถยุติการต่อสู้ได้ภายในระยะเวลาอันสั้นที่สุดโดยใช้ความสามารถพิเศษที่สมบูรณ์ในด้านความเร็วอย่างไรก็ตามความรู้สึกของวิกฤตปรากฏขึ้นในใจของเธอทันทีที่เธอพุ่งไปข้างหน้าทันใดนั้นเธอก็บังคับร่างกายของเธอให้หยุดและวงแหวนวิญญาณดวงแรกของเธอก็สว่างขึ้นทำให้มือของเธอส่องแสงสีเขียวมีคนเห็นจางๆว่ามันลามไปที่แขนของเธอด้วยทำให้ชั้นแสงสีเขียวบางๆปรากฏขึ้นรอบๆพวกเขารู้สึกค่อนข้างคล้ายกับปีกสังหารของหวังตงแต่เห็นได้ชัดว่ามันอ่อนแอกว่ามากทันใดนั้นหม้อสะกดวิญญาณสามชีวิตก็ตกลงมาโดยแยกเธอออกจากเซลเซลนั้นเหมือนยุนเอ๋อวางแผนที่จะหลบหลีกและโจมตีต่อไปแต่ผลกระทบของทักษะหม้อสะเทือนฟ้าดินของเซลเซลเปิดใช้งานทำให้เธอตกตะลึงในขณะที่เสียงระเบิดรุนแรงดังขึ้นคลื่นไหวสะเทือนที่รุนแรงได้ปกคลุมร่างกายของนั้นเหมือนยุนเอ๋อส่งผลให้เธอรู้สึกมึนงงในช่วงเวลาสั้นๆการผสมผสานระหว่างทักษะหม้อสะเทือนฟ้าดินของเซลเซลและการตรวจจับจิตวิญญาณของหัวยูเฮาถือได้ว่าเป็นอาวุธที่ทรงพลังอย่างมากแม้จะมีความเร็วที่รวดเร็วนั้นเหมือนยุนเอ๋อก็ต้องสูญเสียการต่อสู้ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ